ทำไมตุ๊กแกตัวขาดอยู่ตรงนี้ล่ะ ตัวมันไปไหนทำไมมีแต่ส่วนหัว ตัวมันไปไหน อุ้ยตายหรือยังเนี่ยตุ๊กแก อับแอ อับแอ อับแอ
ช่วยข้าตามหาหางหน่อยที หางข้าอยู่ที่ไหนนะ
เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปตามหาหางนะ หางเจ้าอยู่ที่ไหน ไปกันเลย อ่ะน้องเก้า น้องเก้าพาไปตามหาหางตุ๊กแกหน่อยครับ หางตุ๊กแกอยู่ที่ไหนนะ หางตุ๊กแกอยู่ที่ไหนนะ หุ้ยเจอแล้วเหรอ ทำไมเจอเร็วจังเลย ไหนเอามาต่อกันสิต่อได้หรือเปล่า อุ้ยต่อได้แล้ว ทำไมหางข้าเป็นแบบนี้ ใครทำข้า อับแอะ อับแอะ หางกระดิกได้แล้ว อับแอะ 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 ข้ามีหางไว้กระดิกแล้วจิ๊ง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 